โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรามาอยู่ในเกมฮีโร่ ออฟ นิวเวิทหรือว่าเกม HoN กันอย่างเช่นเคยครับผมซึ่งวันนี้ผมมาเล่นในโหมดใหม่ที่มีชื่อว่า Devo War นั่นเองครับผมซึ่งโหมดนี้น่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกม Warcraft 3 ใน map ที่มีชื่อว่า Pud War นั่นเองน่าจะ 100% แล้วล่ะแล้วก็มาดัดแปลงนิดๆหน่อยๆครับผมให้มีเกาะให้มีเสาที่สามารถเกาะได้แล้วก็ นั่นแหละแค่นี้แหละมั้งสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นนะครับมันก็เป็นการฮุกกันเพื่อ ล่าอีกฝ่ายมาฆ่า <laughs> หรือไม่ก็เราสามารถฮุก ในขณะที่เดี๋ยวนะอีกฝ่ายกำลังโดนฮุกอยู่มันจะคือการฆ่าทันทีเลยสำหรับโหมดนี้วิธีชนะคือจะเห็นว่ามีสกอร์อยู่ครับผมเวลาที่เราเดี๋ยวนะ เวลาที่เราทีมไหนฆ่าได้ครบ60ตัวก่อนจะเป็นฝ่ายชนะเราก็สามารถฮุก เพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับเนี่ยระหว่างที่ผมฮุกมาอย่างเงี้ยถ้ามีคนฮุกตัดหน้ามันคือจะสามารถ instant kill หรือว่าสามารถฆ่าอีกฝ่ายได้เลยนี่โอเค ฆ่าได้แล้วผมไม่รู้ว่าซื้อของมันซื้อได้หรือเปล่านะแล้วก็มีของอะไรบ้างผมก็ยังไม่ ได้ศึกษาเท่าไหร่เอาเป็นว่ามาดูที่ skill กันดีกว่ามันเป็นการอัปเกรด skill ต่างๆครับผมสำหรับ skill มันไม่ใช่แบบปล่อยตนหรือว่ากัดอีกแล้วสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับนี่มันก็จะมีการ skill หนึ่งก็คือเพิ่มความเสียหายต่อ hook ก็คือ hook แรงขึ้นอันที่สองก็คือเพิ่มระยะให้มัน hook ไกลขึ้นอันที่สามก็คือเพิ่มความเร็วของ hook ให้เขาหลบยากขึ้นก็คืออย่างเงี้ยตอนที่เรา hook ไปอ่ะเดี๋ยวมันจะมีหน่วงเวลาให้มากกว่าจะ hook โดนแต่ถ้าผมอัพ skill สามไปมันก็จะทำให้ hook ได้เร็วยิ่งขึ้น แล้วก็ skill ที่สี่ก็คือเพิ่มรัศมีของผมจะเป็น skill สี่แล้วกัน patch นี้เอ้ยไม่ใช่คลิปนี้ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าครับว่าเป็น first play ของผมคลิปแรกของผมเลยสำหรับเนี่ยเห็นป่ะมันฆ่าอะไรมันคือการขึ้นว่า headshot แต่เกมมีคน hook อยู่แล้วผมไป hook ตัดหน้าปุ๊บคือตายทันทีครับผม โอเคประมาณนั้นเลยการอัพ skill ก็เหมือนเดิม Alternate Z X C V ประมาณนี้ประมาณนี้ตอนนี้ผมกลับไปแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะ hook กันเนี่ยมันต้องเล็งให้ดีๆครับผมเวลาที่ อ้าวชิบหายแล้วโดน hook นี่เอาแล้วตัวผมยินอ๋อ อ้าวนี่ไงอย่างนี้เลยตายเลยทันทีอันนี้ผมไม่ชัวร์นะว่าถ้าสมมติว่าเพื่อนทีมเดียวกันมัน hook กันเองมันจะขึ้นว่าเป็นการกำจัดทิ้งหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเป็นใน ปัตวอลมันจะขึ้นเป็นกำจัดทิ้งเหมือนกันอันนี้ผมไม่รู้นะ แต่อันนี้มัน HoN นี่นะ โอเค ก็ต้องเล็งให้ดีสามารถมันมี rune ด้วยนะเนี่ยเก็บ rune ได้ cooldown น่าจะประมาณ5วิ5วิแล้วของก็สามารถซื้อได้ แต่ผมอัพนี่ดีกว่าให้สามารถฮุกผ่านเพื่อนร่วมทีมได้ นี่ไงอย่างเงี้ยเห็นป่ะอ้าวไม่โดนเหรอวะ แล้วมันผมไม่รู้เหมือนกันนะมันอัปเกรดได้หรือเปล่า อ๋อแต่กดใช้ได้อยู่ฮะ
ช่วยเพื่อนบ้างก็ดี
อ้าวนี่มันไอ้นี่นี่หว่า อีกทีมเรานี่หว่าแล้วก็เวลา level up มันรู้สึกว่าจะเพิ่ม damage ขึ้นมาอันนี้ผมไม่ชัวร์เท่าไหร่ น่าจะเพิ่ม damage ขึ้นละ เท่าไหร่วะเหมือนไม่เพิ่มหรอไม่เพิ่มหรออ๋อไม่ใช่เพิ่ม damage hook แต่ว่าเพิ่ม damage ตัวเราแล้วก็เพิ่มเลือดของตัวเรานั่นเองเวลาที่เวลเรา up โอเค hook มาอันนี้ผม hook ไปโดนเพื่อนแน่นอน เพราะว่าผมเปิดการใช้งานไอ้นี่ไว้ละอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า work หรือเปล่านะ แล้วผมก็ซื้อมาแล้วว่าเป็นการเล่นครั้งแรกเนี่ยเห็นป่ะพอเป็น skill 4มันทำให้ มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มัน hook ได้ มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นอ่ะแต่ก็ดีแหละเนี่ยอันนี้น่าจะ hook เป็น up hook เร็วมากกว่าเห็นป่ะ มันเร็วมากเลยเนี่ยเห็นป่ะใหญ่มาก โอเค เอ้ยกด S ได้นะครับเวลา hook เขา up ของเขา up อะไรกันวะผมไม่รู้ว่ะ เฮ้ยเขาซื้อของเป็นอะไรกัน เขาซื้อเป็นอ๋อมียาเพิ่มเลือดด้วยเหรอเดี๋ยวนะ อันนี้คืออ๋อวางกับระเบิดเป็นระเบิดถ้า hook มาโดนมันจะขึ้น น่าจะโดนระเบิดอะไรเงี้ยนี่เห็นป่ะผม hook ผ่านเพื่อนได้เลยก็ง่ายยิ่งขึ้นอ่ะอัตราการ hook 84.62% เลย เนี่ยแล้วมีการ hook มาติดด้วย อ้าวอ๋อเหมือนว่าถ้าสมมติว่า hook มาโดนตรงกลางนี้มันจะ เป็นการ reflect กลับมานั่นเองนี่ผมจะได้เป็น combo ระหว่าง up 4กับ up เป็น นี่ดีกว่าความเร็วนะอีกฝ่ายเขาจะได้หนีเรายากๆโอ้มีระเบิดนี่เห็นปะ แล้วมันมีเลือดนะยาเพิ่มเลือดอ๋อมี healing ward อยู่ แต่ซื้อดีหรือเปล่า20 บาทลองดูปึ๊บเนี่ยเห็นปะถ้าคนมาอยู่ใกล้ๆนี่มันก็จะได้รับเลือดเพิ่มมากขึ้นมันอยู่ได้กี่วิวะ16 วิน่าจะเลือดเต็มไปละ ก็เลยไม่ต้องกลับบ้านเลยนี่ไง headshot โอเคผมจับให้เต็มเอ้ยแล้วผมซื้ออะไรมาวะเนี่ยขายได้ป่ะอันนี้อ๋อเป็นการสร้างกำแพงขึ้นมานิด ทำให้ศัตรูที่โดน hook รอบๆติดตำแหน่งติดสถานะ slow เหรอ โอเคน่าจะฆ่าได้ เรียบร้อย มันกว้างมากเห็นป่ะ นี่ไงแล้วก็เวลาที่มันชนกำแพงมันจะเป็นการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสะท้อน hook กลับมาได้ด้วยนะครับ แล้วมัน hook ผมทำไมเนี่ย เรียบร้อยเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองดูปุ๊บเห็นป่ะ เนี่ยเห็นป่ะมันจะสะท้อนไป ผมซื้ออะไรอ้าวโดนเอาไม่ใช่เรานี่หว่า เฮ้ยผมเหมือนจะมีคน up skill up ซื้อของอะไรดีๆหรือเปล่าวะทำไมผมติด slow แบบตะกี้นี่ไงโดนแล้วชิบหายแล้วไงโอ้แล้วของอะไรที่มันสามารถ hook แล้วมันติดเลือดไหลนี่ไงผมว่าอันเนี้ยเทพสุดละอันเนี้ยเวลาเล่นปัดวอลผมก็ชอบออก โคตรเทพอ่ะดูดิซื้อดิจะรอใช้อะไรอัปเกรดได้3 ครั้งเขาบอกมา โอ้แต่อันนี้มันต้องเล่น combo กับอันนี้ว่ะ combo กับ ระยะการ hook อ่ะเพราะว่ายิ่ง hook ได้ไกลเท่าไหร่แล้วมันก็จะยิ่งทำให้เราเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บอกไงดี มันก็จะยิ่งทำให้เราไอ้นั่นได้ มากยิ่งขึ้นชิบหายผมตายแล้ว ทำให้เรา ยังไงดีอะทำให้เลือดมันไหลบ่อยขึ้นคือคล้ายๆกับ ulti Bloodhunter อะ เวลาที่อีกฝ่ายเดินแต่นี้เป็นการ hook อะเอาชิบหายแล้วไง แต่ผม up อย่างนี้มาแล้วอะ โหแล้วรู้สึกว่าขากลับ hook มันจะไม่โดนด้วยนะครับผมมันจะโดนแค่ขาไปอะแต่ในปัดวอลมันจะโดนทั้งขึ้นทั้งลงด้วย โอเคนั้นผมจะอัพเป็นผมเน้นให้ hook โดนอ่ะ ผมควรจะเป็นไอ้นี่ดีกว่านะ ก็เป็น3 4กับ3 combo กัน เพิ่มความเร็วมันจะได้หนีไม่ได้แล้วก็มีอ้อนี่ด้วยเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ผมว่าออกนี่ก็ดีนะ โอเคอัปเกรดได้กี่ครั้งเนี่ย5 ครั้ง แล้วก็เพิ่มเลเวลอันนี้ก็เปิดการมองเห็นให้ เราเห็นอีกฝ่าย เดี๋ยวตอนนี้ผมก็ใหญ่มากใหญ่และยาวเอ้ยไม่ยาวเท่าไหร่แต่ใหญ่มาก นี่โดนเห็นปะ เนี่ยแล้วเราสามารถเปิดช่องให้เพื่อน headshot อย่างนี้ได้ง่ายละ assist มันได้ตังค์เยอะมากเลยนะ เห็นไหมเห็นไหม โอเคผมซื้อนี่ก่อน อัปเกรดทีโร่ speed กันดีกว่าโอ้โดนว่ะ เวนกลัม ระหว่างที่เราโดน hook อยู่โอ้ยเหมือนจะมีใบ้ด้วยเหรอตะกี้ไอ้นี่ทำให้ใบ้เหรอวะ อ๋ออันนี้ทำให้ติด slow อ้อ อันนี้ทำให้อะไรเนี่ยเดี๋ยวนะมาดูก่อน เมื่อ hook ทำให้มันเนื่องอากาศอยู่ในรัศมีเกิดระเบิดขึ้นติดสถานะหวาดกลัว2.5 วิและถูกเผาผลาญ 30% ของ HP สูงใช่เหรอวะโกงขนาดนี้เลยเหรอ โกงขนาดนี้เลยเหรอ อ๋อชิบหายแล้ว มีใหญ่มากเลยเนี่ยโอกาสโดนเยอะมากแล้วเราจะเปิดช่องให้เพื่อนเรา hook แบบ headshot ได้แบบง่ายๆเลย โอเค ผมก็ยังอัพเป็น skill ผมจับสักเวล15ก่อนแล้วกัน เนี่ยเห็นป่ะโอกาสโดนมันเยอะแต่ไม่โดนเนี่ยเห็นป่ะขากลับไม่โดนว่ะ แต่ต้องถ้า hook แบบติดชิ่งอะไรเงี้ยแล้วมันหันมาโดนอันนี้ก็น่าจะโดนมั้ง นี่โอ้ อัพเหมือนผมเลยว่าคนนี้สายเดียวกันสายเดียวกัน นี่ผมก็วิ่งเร็วมากแล้วก็สามารถโยนอีกฝ่ายด้วยนะ มี item ที่โยนแล้วก็ ทุกครั้งที่เกิดการ hook จะเพิ่มระยะด้วยก็คือ ทุกครั้งที่มีการ hook จะเพิ่มระยะแต่ผมไม่ควรจะออกไอ้นี่มาเลยผม ซื้อสายนี้เอ้ยผมอัพ skill เป็นสายนี้แล้วผมควรจะออกเอ้ยมันโยนผมว่าปิดโยนกันดีกว่า ผมควรจะอัพเป็น skill เพิ่มระยะมากกว่าอันนี้ก็เป็นการลองของแล้วกันถือว่าอธิบายไปเล่นไปผมก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่อ่ะ อ้าวเรียบร้อย โอเคน่าจะฆ่าได้อยู่โอ้นี่เวล17เลยว่ะเวลเยอะว่ะ โอ้แรงว่ะอ๋อติดสถานวัดกลัวโกงชิบหาย โคตรโกงอ่ะอันเนี้ยควรจะอัพมันเนี่ยเพราะว่าผมไม่ควรจะซื้อไอ้นี่มาเพราะมันไม่ combo อ่ะอัน skill ของผมที่ผมอัพไว้อ่ะอะไรเนี่ย แต่ผมว่าผมคิดถูกที่ผมซื้อไอ้นี่มาทำให้เราไม่สามารถ hook โดนเพื่อนกันได้อ่ะ เพราะว่ามันใหญ่มากแล้วมันโอกาสโดนมันมีสูงมาก จริงถ้าเล่นสายใหญ่ควรจะ combo สายที่มันเร็วๆอ่ะแบบเรา hook ยังไงก็โอกาสโดนเยอะเราเพื่อนเรา hook เร็วๆอย่างเงี้ยมัน headshot ง่ายๆเลย แต่ว่ามันเหมือนจะมีหน่วงเวลาอยู่ครับผมเวลาที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเวลาที่เขาเพิ่งเกิดจะมีหน่วงเวลาอยู่เอ้ยทำไมผมใช้ไม่ได้หรออ๋อต้องเปิดใช้งานด้วยเอาชิบหายแล้วยังไงอ่ะ อ้าวไม่ต้องเปิดใช้งานแต่ทำไมวะงงวะ หรือมันทับกันเหรอ เมื่อระเบิดทำงาน ฮะเมื่อฮุกโดน เอ้า ไม่เห็นเกิดระเบิดเลยผมฮุกโดนแล้วอ่ะ ดูดิปึ๊บเอาชิบหายได้ไงโดนแล้วนี่ไง โอ้ย อ๋อระเบิดแล้วเหรออ๋อนี่ไงเห็นละเห็นละเห็นละ ระเบิดจริงด้วย อัพอะไรต่อดีเมื่อ hook โดนอัปเกรดได้รับฮิว ทำให้สามารถปล่อย hook จากด้านหลังได้คืออะไรวะคือยืนอยู่อย่างเงี้ยมันไม่ต้องหันหน้าเข้ามาอย่างเงี้ยจะได้ hook เร็วขึ้นนะ อ๋อแล้วที่นี่ที่ไหนเนี่ย เอ้ยโอเคเอ้าโอ้โหมันใช้ hook ไม่โดนเพื่อนเหรอเอ้ยโดนบ้านเนี่ยโดนอยู่โอ้เรียบร้อย เฮ้ยทางนี้แหละจังหวะโอ้โหสวยงาม headshot อ้าวแต่ผมก็โดนตายเหมือนกันวะ ออกอะไรต่อดีอันนี้อัพไม่ได้แล้วสินะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ผมมีคนอัพ speed hook ว่ะเร็วมากเลย จริงมันมี rune เหรอแต่ผมก็ไม่ค่อยรู้รายละเอียดของ rune สักเท่าไหร่อ่ะลองซื้อนี่ดีกว่า hook จากด้านหลังได้ หันหลังดูปุ๊บ ทำไงยังไงวะ hook จากด้านอ๋อเข้าใจละ น่าจะเป็นการที่แบบ hook ไปแล้วจังหวะแรกอ่ะจังหวะสองแล้วมันชิ่งกลับมันน่าจะโดนแล้วอันนี้ผมเดาเอาเนี่ยโดนละ แล้วเดินให้ไกลมันจะโดนแรงมาก คนจะเล่นอัพเป็น skill แบบ ที่มัน hook ได้ไกลๆขึ้นอ่ะแล้วก็ combo กับ combo กับ item ชิ้นนี้แหละผมว่าน่าจะ work อยู่ hook ไกลๆแล้วก็ออกรองเท้ามาเดินเร็วๆเงี้ยพอ hook ปุ๊บก็เดินรัวๆเลยให้เขาติด เลือดไหลรัวๆประมาณนี้ประมาณนี้เป็น combo แต่นี้ผมเล่นครั้งแรกผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วล่ะเดโววอร์ เดี๋ยวไอ้เกมหน้าจะมาออกพวกของไอ้นั่นละกัน แต่ผมก็สงสัยอยู่บางทีมันก็ติดบางทีมันก็ไม่ติดอะไอเนี่ย โดนอยู่แล้วอะโอเคเรียบร้อยไม่ตายไว้ โอเค ผมเปลี่ยนเป็นอัพเป็นเพิ่มความเร็วของ hook เลยกันไม่ดีกว่า ไหนๆก็เดินสายนี้แล้วผมว่าเดินสายนี้ให้มัน เต็มๆไปเลยดีกว่าโอ้ย สกอร์มันสูสีเนี่ยทำมันเล่น เหมือนจะมีวอร์ดหรือเปล่าไม่มีวอร์ดอ๋อเปิดระยะการมองเห็นตำแหน่งเป้าหมายโอเค flare ใช้เหมือนวอร์ด ปุ๊บ เนี่ยเวลากดใช้ปุ๊บเราก็จะเห็นอยู่ทำไมผมไม่เห็นนี่ไง อ๋อต้องยิงไปก่อน แต่จริงมันก็เร็วนะเอาตรงๆเนี่ยแล้วเดินมาให้ไกลเลยถ้าผมไอ้นั่นได้ไกลเอ้า ยิ่ง hook up เอ้าชิบหายโดนอะไรวะนั่นอ่ะยิ่ง hook ได้ up hook ไกลเท่าไหร่มันก็จะยิ่งโหดเท่านั้น เพราะมันจะมี cooldown แท้ไอ้ของชิ้นนี้ เนี่ยโอกาสหลบมันยากแล้วผมเพิ่ม speed เงี้ยยังไงโอกาสโดนก็เยอะเนี่ยเห็นปะ hook แล้วเดิน hook แล้วเดิน โอกาสที่เพื่อนร่วมทีมเราจะ headshot ได้ก็มีมากเบล ปักวอลเลยแล้วกันเอาปักไม่ได้อ๋อติด fear โอเค ยังไงก็เต็มแน่นอนแล้วผมว่าเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์ โดนเอาไม่โดนโดนแฮะโอ้โห โคตรโหด เดี๋ยวผมลองดูก่อนผมไม่รู้ว่ามันชัวร์หรือเปล่าแบบ ปล่อย hook จากด้านหลังได้คือปล่อย hook จากด้านหลังคือไม่ต้องหันหน้าเข้ามาแต่มันก็ต้องยังหันอยู่อ่ะได้เป็นการ hook ครั้งที่สองทำมากกว่าผมเดาว่านะอ๋อมีกำจัดทิ้งได้ด้วยฮะกำจัดทิ้งได้จริงๆด้วย ออกอะไรต่อดีเดี๋ยวได้รับฮิว ยิง grappling hook ไปเพื่อดึงคุณอ๋อโอเคโอเคผมเข้าใจละโอเคโอเคผมเข้าใจทั้งหมดแล้วเราสามารถดึงเข้าไปหาเสาได้เวลาเราโดนเขา hook กลับไปอย่างเงี้ยเนี่ย โอเค เคลียร์ละเอ้ยแต่มัน cooldown เยอะอยู่อ่ะอ้าวแล้วที่นี่ที่ไหนเนี่ยเอ้ย hook กลับมาโอเคขอบคุณมาก โอ้โหโดน hook อย่างไวเลยเพื่อนเรา โอ้โหโอ้โหมันเร็วมากอ่ะ ข้อได้เปรียบของคนที่อัพไอ้นี่มันดีจริง ฆ่าได้ไหมเนี่ยเอ้ยไม่ทันว่ะ โอเคน่าจะฆ่าโอ้โหตายเลยแพ้ปะเนี่ยเอ้ยไอ้นี่ตายอย่าตายนะเว้ยไอ้นี่ตายจบเลยแพ้แล้ว เรียบร้อยเกมแรกก็ จบไปเท่านี้นะครับเดี๋ยวลองไปดูเกมที่2ต่อกันในคลิปหน้าเลยครับผมก็ น่าจะโหดไว้แล้วแหละเล่นอีกสายหนึ่งโอเคครับผมบายจ้าบายจ๋าบายบายยูฮูลาก่อนนะครับสั้นๆ กระชับได้ใจความ <laughs> บายครับ